กราบสวัสดีค่ะ วันนี้เราสวัสดีกันด้วยดอกไม้เลยนะคะ ถือว่าแสดงความเคารพในท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ดิฉันก็ได้พูดในเรื่องของการ สปาย spiral มันนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าที่ดิฉันบอกไปว่าถ้าเราวางข้างหน้าเราวางอย่างนี้ ถ้าวางข้างซ้อนใต้เราวางอย่างนี้นะคะ ซึ่งดิฉันก็เริ่มใช้แล้วนะคะ วิธีการ อย่างอันเนี้ยดิฉันมองดู เวลาเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องไปส่องที่กระจกแล้วให้มันเกิดความกลม ดิฉันมองดูแล้วเนี่ย มันน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะ สีอื่นที่ไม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 ่แตกต่างมาก มาเพิ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ค่อยได้เจอสีที่ถูกใจ ก็เลยต้องใช้เท่าที่มีไปก่อน แล้วก็สปายไปเรื่อยๆนะคะ มีขาวโผล่มาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ขาวโผล่มาแล้วก็ใช้เขาหน่อย เดี๋ยวจะเสียใจนะ ในขณะที่ท่านจัดไปเนี่ยท่านก็สามารถจะดึงดึงเขาขึ้นมา ถ้าท่านอยากจะให้กุหลาบเป็นดอกเด่น ท่านก็อาจจะใช้วิธีซ้อนเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้ก้านเนี่ยสปายอยู่ spiral อยู่นะคะ เราก็จัด อาจจะอาจจะดูเป็นประมาณว่าน่าเบื่อนิดหน่อย แต่ว่า เอ่อ จริงๆแล้วเพลินมากนะคะ มีความสุขมากในการจัดดอกไม้ เอ่อ เพียงแต่ว่ามันต้องเลือกวัตถุดิบ ถ้าบางครั้งนะคะ วัตถุดิบไม่ถูกใจเนี่ย ดิฉันเองมาจัด ก็ไม่ค่อยอยากจัดนะคะ มีความรู้สึก อ๋อ ไม่ได้ดอกไม้ถูกใจเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เราเห็นขาวอยู่ตรงนี้ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ดิฉันอยากให้เกิดความ balance เราอยากให้ไปอยู่ข้างหลัง แต่พอจะมาทำแบบนี้เราทำไม่ได้ มันจะกลายมาอยู่ด้วยกัน เราก็สามารถที่จะ ซ้อนเขาอย่างนี้ ให้เขาอยู่อย่างนี้ได้ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ความ balance ของตัวมันนะคะ เช่นอย่างนั้นเป็นต้น แล้วก็ใบ อันนี้ที่วันนั้นพูดไว้ว่ามันพอจะมีเขียวอยู่บ้าง แต่ว่า มันไม่ได้ทำให้สีตัดกันมากเกินไป ดิฉันก็อาจจะเอามา ไว้ตรงนี้ โดยการที่เราทำ spiral เนี่ย นิ้วเนี่ยจะต้องอยู่อย่างนี้เสมอนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ เพื่อที่เราจะเรียกว่าหนีบมันไว้ หนีบมันไว้เสมอ ถ้าเราจัดแล้วเรารู้สึกว่า สีที่เราจะใช้เนี่ยเขา หล่นลงไป ท่านก็สามารถจะปรับ เปลี่ยนเขาได้ ที่สำคัญเนี่ย คอนเทนเนอร์ของเราเตี้ยใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะให้เขาเป็นดอกกลมๆซ้อนกันแล้วอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเรามีความต้องต้องการดอกไม้เยอะ นะคะ แล้วก็ต้องการดอกที่เป็นทรงกลมเพื่อมาช่วย มาช่วยให้ มันออกมาแล้วเหมาะสม กับทรงของเขานะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ดอกอย่างนี้ ตรงนี้เป็นกุหลาบหล่นลงไป ดิฉันก็จับเขาโผล่ขึ้นมา จับเขาเบาๆ มือที่เราจับไว้อย่างนี้ก็ ปุ๊บดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมานะคะ อันนี้เราจัดแบบชนิดที่เรียกว่า มีแต่ ใบที่น้อยชนิดมาก ซึ่งคนส่วนมากก็จะจัดกันอย่างนี้ค่ะ ใช้ใบน้อยชนิดมาก แต่ว่า ถ้าใบเยอะสำหรับดิฉันจะชอบมากกว่า ใบเยอะมันจะทำให้เราสนุกสนานกับการที่เขาเป็นทรง แล้วก็ again อีกครั้งหนึ่งก็คือที่พูดไปว่า มันจะทำให้ตัว แจกันของเราเนี่ยเขาน่าสนใจมากขึ้น เราจะเห็นว่าดิฉันพยายามที่จะให้เขาอยู่ดอกนี้กระจายกระจายไป ไม่พยายามให้ดอกที่ใกล้เคียงกันอยู่ด้วยกัน อยากให้เขาอยู่แยกๆกัน นะคะ ก็มีการซ้อนใต้ ลงไปด้วยเป็นต้น อันนี้ถูกดึงขึ้นมาแล้วดิฉันก็ดึงเขากลับขึ้นมานี้ แล้วก็ท่านก็จับอย่างนี้นะคะ ก็ spiral ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าสีเรายังไม่หลุดนะคะ เรายังเป็นสีที่ใกล้เคียงกัน ของพี่พันธ์จะเป็นลักษณะของการไม่กอดกัน ของพี่พันธ์จะเป็นลักษณะของ อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อ ไหวค่ะ ไหว ไหว พลิ้วไหว แต่ของดิฉันจะเป็นลักษณะที่ต้องการให้เขากอดกัน ไม่เหมือนกัน มาเจออันนี้เข้าค่ะ ใจจะขาดมาเห็นที่หลัง แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จะทิ้งเข้าไปทำไมเนี่ย เขาสวยจัง ก็เอามาไว้ตรงนี้ อืม สวยจังเลย แล้วก็ ในเมื่อมีตรงนี้แล้ว balance เขาสักหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไปตรงนี้ นะคะ มือจะต้องค่อนข้างจะแข็งแรงนิดนึงนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรหรอก แต่ว่าความที่ รักมันก็อยากจะทำนะคะ เราก็อาจจะล้อมเขาด้วย ความอ่อนช้อย นะคะ ของอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ อันนี้ก็ได้ จากตรงนี้ ก็จัดอีกทีหนึ่ง ก็ดึงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ไม่อยากทิ้ง เพราะว่าความงดงามของเขาก็เอามาช่วยอีก ท่านจัดไปได้เลยค่ะ วนไปได้ตามที่ชอบเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้อง สนใจว่า จริงๆแล้วดอกไม้จะ ไม่ไม่สวยหรือไม่เหมือนกันยังไงนะคะ เรา จัดให้เขาอยู่ในมุมของเขาสวยงามอย่างอันนี้ ดิฉันอยากให้อยู่ตรงนี้ ฉันก็สไปเข้ามาตรงนี้ นะคะ นี้เพื่อจะตัด ความเป็น นะคะเราก็จะได้ดอกไม้ที่เป็นพุ่มที่วางแล้วมันจะออกมาพอจะนึกภาพออกเลยว่าเขาจะสวยงามมากทีนี้ดิฉันจะปิดด้วยกุหลาบ เพราะว่าชอบสีเขามาก จะปิดด้วยกุหลาบ แล้วก็จะ จริงๆแล้วเราไม่ได้สอนในเรื่องใช้เซลโลเฟนเพื่อที่จะเก็บ น้ำไว้ตรงนี้แล้วให้เขาเราเอาไปให้คนได้นะคะเราไม่ได้สอนตรงนั้นเพราะเราเอาใส่กระถางเราใส่แจกันที่มีน้ำอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะ เราไม่ควรให้มันเท่ากันมากสูงต่ำต่างกันเราก็จัด ตามที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นนะคะ จากตรงนี้ก็ เราก็จะถึงขั้นตอนของการมัดเขานะคะเพราะเราคิดว่าน่าจะพอแล้วโดยขอพี่พันธ์ช่วยมัดให้หน่อย เพราะว่าการมัดไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษ บางท่านเขาจะมีเทคนิคในการมัดนะคะเช่นว่าเอามาคล้องคอไว้แล้วก็ แล้วก็ใช้ปากฝรั่งเขาจะสอนใช้ปากดึงแต่ด้วยความที่ว่าดิฉันคิดว่ามัน ถ้าไม่ชำนาญแล้วมันอันตรายก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะคะ อยากให้ทำให้ถึงติดคอมันเลยเหตุผลก็คือว่า เราต้องการใส่ลงไปในนี้แล้วให้เขาปิดคลุมตรงนี้นะคะ เราอาจจะใช้นิ้วเดียวเนี่ยนะคะ จับไว้ จับไว้แล้วก็ม้วน อันนี้คือมันมีเม็ดเม็ดเยอะดิฉันก็เลยต้องม้วนด้วยความระมัดระวัง คนที่จะช่วยดิฉันได้อันนี้คือพี่พันธ์นะคะเพราะดิฉันม้วนยังไงก็ไม่แน่นเดี๋ยวจับให้พี่พันธ์ให้พี่พันธ์ม้วน ให้หน่อยเอาแน่นๆเอาที่คอเลยจ้ะ เนี่ยแสดงว่าพี่พันธ์ชอบสีสด ชีวิตมีความสุข จะต้องเป็นคนที่มีความสุขมากกับชีวิตไม่มีความทุกข์เลย <laughs> คุณไก่ก็ไม่ได้มีความทุกข์นะคะ แต่ว่า มีความรู้สึกว่า เออดอกไม้สีอย่างนี้มันเท่ดีอะ แล้วก็สนุกกับมันด้วยอะค่ะ โอเค ให้พี่พันธ์มัดของพี่พันธ์เองเอาเปรียบเล็กน้อยด้วยว่าตัวเองเป็นผู้ดำเนินรายการถ้ามัวแต่มัดอยู่ก็จะทำให้ ไม่สามารถที่จะพูดได้ด้วยทำไปได้ด้วยเพราะว่างานมัดเนี่ยเป็นงานที่เหมือนกับง่ายนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นงานยาก นะคะนี่การ spiral ดอกไม้เนี่ยเขาสไปแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องตัดนะคะอันเนี้ยให้ เขาเสมอกันซึ่งอันเนี้ยเราต้องการเตี้ยแต่ในความเป็นจริงนะสมมุติเราทำบูเก้ที่เราจะให้คนน่ะนะคะเขาจะทำ มัดประมาณ ใต้ลงมาเนี่ยเขาจะทำประมาณสอง สองช่วง สองช่วงมือคนนะคะ แล้วก็ใส่พวกอะไรก็ว่าไปหรือสามก็ได้ แล้วข้างล่างเนี่ยเราก็จะใส่ เซลโลเฟน ห่อ เอาสำลี เอาน้ำ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาไม่ใช้สำลี เขาใช้น้ำหยอดลงไปเลยนะคะ แต่เราทำใส่ คอนเทนเนอร์ที่เป็น เอ่ออย่างนี้อยู่แล้วเราไม่มีความจำเป็นต้อง ทำแบบนั้น จริงๆการ spiral เนี่ยเขาเช็คด้วยว่าเก่งไม่เก่ง คือมันต้องตั้งอยู่ได้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราตัดปลายเนี่ย ไม่เสมอกัน เขาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ พอตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเรา เราจะทำ ใส่น้ำเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสวย แล้วก็กระดกกระเดก เขาจะมีวิธี ซึ่งไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะ มีเยอะแยะเลยที่คนทำ ดิฉันมองนะคะ ด้วยสายตาตัวเองเนี่ย ดิฉันว่ามันสูงไป เมื่อเทียบเนี่ย เห็นไหมคะ มันเหมือนสูงไป มองอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอยากได้อีก ตัดอีก ให้เตี้ยเลย เพื่ออะไร เพื่อที่วางปุ๊บจะพอดี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองฝึกดูนะคะ ทำอย่างนี้เล็กๆก็ได้ค่ะ แก้วใบเล็กๆ แก้วกาแฟที่ท่านใช้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองทำอย่างนี้ดู แล้วก็ลองเอามาตั้ง ตอนเช้าที่ท่านจะรับประทานกาแฟหรือดื่มกาแฟรับประทานอาหาร ท่านจะรู้สึกได้เลยว่าอ๋อมีความสุขจังเลย เนี่ยค่ะ ก็จะออกมา ซึ่งอันนี้ยังสูงไปอยู่ดีนะคะ ฉันขอเวลานิดนึงนะคะ ขอตัดอีกนิดนึง การจัดรายการโดยที่มีเวลาจำกัด เพราะว่าเราไม่ต้องการใช้เวลาของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาก ก็มีผลนิดนึงในเรื่องของการที่จะทำให้ทุกอย่างอยู่ในเวลา อันเหมาะสม ค่ะ ได้แล้ว ก็จะพอดี นะคะ ท่านก็สามารถจะจัดมัน ให้มันอยู่ในฟอร์มของมันได้ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะเป็นดอกไม้ที่ขอประทานโทษนะคะ เดี๋ยวของพี่พันธ์ก็ต้องอวดเหมือนกัน ให้พี่พันธ์ทำของพี่พันธ์ก่อน มันก็จะเป็นดอกไม้ที่เห็นไหมคะ เหมือนว่ามันแพงแพง เสมือนว่ามันแพงแพง แต่จริงๆแล้วมันคือกุหลาบไม่กี่ดอกเลย แล้วก็ อะไรต่ออะไรก็ไม่ทราบที่เอามาผสมผสมกัน แต่สีออกมาใครเห็นใครก็ต้องรักค่ะ สีนี้นะคะ เรารอพี่พันธ์นิดนึง เพื่อจะได้ดูของพี่พันธ์ว่าแตกต่างกับดิฉันในในแง่ของสียังไง งั้นดิฉันเสริมให้ ถ้าสมมุติว่าท่านมองแล้วท่านยังมีความรู้สึกว่ามีช่องว่าง อยากจะเติมทำได้นะคะ ทำได้โดยการที่ ถึงแม้เราจะมัดเข้าไปแล้ว เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้ เห็นไหมคะ เราก็จะสามารถเพิ่มไปได้ด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากเพิ่มอีก ขี้โกงนิดหน่อย แต่การขี้โกงนิดหน่อยเพื่อทำให้เขาสวยขึ้นก็ไม่แปลกอะไร เราไม่ต้องลงไปที่นั่นก็ได้ เราลงไปที่น้ำที่อยู่ อันนี้มันก็จะเพิ่ม ความที่เมื่อกี้ดอกนี้ค่ะ อ่ะ ไม่มีแล้ว เขา แฉกออก ดิฉันก็เลยต้องเติม อ่ะ เราสองคนยกอวด อันนี้ของดิฉัน นะคะ ถ้าสมมุติปากจะกันเล็กกว่านี้ เขาจะอยู่ได้ดีกว่านี้นะคะ ไม่ต้องตัดสั้นอย่างนี้ ก็สวย อ่ะ ของพี่พันธ์เป็นอย่างนี้ ใช้ใบเยอะนะคะ ก็จะออกมาไม่เหมือนกันเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยก็จัดอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่า ออกมาแล้วไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าสไตล์ไหนท่านชอบ สไตล์ไหนที่ฉันคิดว่าเหมาะกับตัวเอง เราก็สามารถจะสร้างความสุขความบันเทิงให้กับตัวเราเอง แล้วก็ ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ วันนี้ episode นี้ยาวนิดนึง พบกันใหม่สำหรับ episode ต่อไปนะคะ ดูซิว่าเรา มีอะไรจะนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ